โอเค
ได้เลยครับ
เรามาขาย ไม่จริงๆที่ผมบอกว่าจะมานินทาพี่ชิวเนี่ยผมอยากมา ขอบคุณครับผมอ่ะเรามาช่วงกันบ้าง อยากขอบคุณพี่ชีครับ
ได้ได้
ครับ
ที่ ทำให้เรามีวันนี้ได้ผมรู้สึกว่าตัวเอง เรียกว่าอะไรอ่ะ
พัฒนา
พอสมควรพัฒนาขึ้นมากเลยทางด้านการเตรียมรับมือกับสิ่งไม่คาดคิดหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะฮะ
อือฮึ
รู้สึกว่าผมได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ได้ใช้กับกองอื่นได้นำไปใช้นู่นนี่นั่นทำให้ผมเป็นคนที่
อืมเป็นเด็กนะ
พร้อมมากขึ้นเวลาเจออะไรที่มัน ยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ผมชมอยู่นะเนี่ยครับผมก็ขอบคุณพี่ชีด้วยครับ ใคร
ครับผม
ครับผม
จะขอบคุณเลย
ก็อยาก
ผมก็ อ่ะพี่เพิร์ทต่อเลยครับ
เออ ก่อนไม่ยุ่งก่อนยุ่ง
อ๋อก็ขอบคุณเหมือนคล้ายๆเลยครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ เป็นอะไรที่ผม เตรียมตัวแบบว่า ไปใช้กับกองอื่นได้ดีมากครับแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนบทสิปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยผมสบายมากครับเอามาเลยครับอย่างนี้เลย <coughs> เฮ้ยผมผ่านมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมผ่านกองนี้มาแล้วผมสบายแล้วเฮ้ยพี่สบายเปลี่ยนมาเลย แหมไม่ต้องมีบทก็ได้พี่เอาเลย <laughs> แต่ดีครับเป็นบทที่ดีครับผมแล้วก็ที่เล่นได้เล่นเรื่องนี้ก็ทำให้ผม โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยครับก็ขอบคุณมากครับเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่นได้ด้วย นี้เป็นเรื่องที่ขอบคุณมาโดยตลอดแต่ไม่ได้พูดออกไปครับก็ส่งผ่านตรงนี้ไปเลยนะครับ
ผมได้ฝึกความเร็วด้วยครับผมกองอื่นแบบวันหนึ่ง10
ผมก็ได้
ซีน15 ซีนกองนี้แบบ35 ซีนอะไรเงี้ยผมวิ่ง
อ่า
เปลี่ยนชุด
โอ้โหเร็วพอไปถ่าย10ซีนแล้วไม่ทันเลยเปลี่ยน5 วิเสร็จปุ๊บยืนรอ standby หน้าเซต โอ้โห
เอามาพี่เบิร์ด
ครับผมก็อย่างแรกอยากจะขอบคุณพี่ชีวีสำหรับโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับเราก็อยากจะขอบคุณอีกอย่างหนึ่งที่เอาสามคนเรามารวมแล้วก็มารวมกันแล้วก็ได้มีผลงานด้วยกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้รู้จักยุ่นไงแล้วก็ตอนนี้ก็
ใช่
ได้ กลายเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วแล้วก็ ขอบคุณยุ่นที่ชวนคนเข้าวงการของอันนี้นะค
<laughs>
รับ
ครับผมยินดีฮะ
ไม่กลับไปมีสาระนิดหน่อยแต่ว่าคือจากจะบอกว่าพี่ชีวินเป็นผู้กำกับที่ทำงานด้วยกันง่ายมากแล้วก็สบายสำหรับนักแสดงด้วยเพราะว่า
ง่าย ใช่
ยังไงเขาจะให้ซ้อมล่วงหน้าเกือบทุกซีนเลยแล้วก็ตอนที่เรา
ไม่กดดัน อืม ใช่
ออกไปถ่ายด้วยเขาก็จะอยู่ ให้เราปรึกษาตลอดเรามีคือเขาเป็นคนคุยง่ายมากคือเรามีเรื่องอะไรก็ปรึกษาเขาได้แบบ
อืม
ตอนถ่ายด้วยแล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ผมไม่รู้สึกว่าเขากดดันเราคือเขาจะเป็นอย่างเช่นมันจะมี เหตุการณ์หนึ่งที่ผมจำบทได้แต่ว่าแค่แบบพูดไม่ออกพูดแบบไม่คล่อง แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไปปรึกษาพี่ชีวินว่าเฮ้ยพี่ชีวินทำยังไงดีมันใช้ได้ไหมมันดีหรือเปล่าแล้วพี่ชีวินก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆแบบ เอาที่ทำได้ค่อยๆพูดอะไรอย่างนี้คือพี่ชีวินเป็นคนที่ เป็นกำลังใจให้นักแสดงตลอดแล้วก็สร้าง พูดยังไงนะแบบสร้างบรรยากาศในกองถ่ายที่สบายแล้วก็สนุก
เหมือนเพื่อนนะกันเองครับไม่อืมใช่
ครับ ขอบคุณ ได้ครับ
สบายสบาย
ก็อยากจะขอบคุณนะถึง พี่ชีวินจะไม่ได้อยู่ใน Copy A Bangkok อีกแล้วนะครับผมแต่ว่า ผมก็จะส่งเงินบำนาญไปให้นะใช่บำนาญไหมใช่ไหม
ก็ยัง
บำเหน็จบำนาญสักอย่าง
นั่นแหละฮะก็มีงานเลี้ยงปีใหม่ที่
เราก็
Copy A ผมจะชวนมาบ้างแล้วกันปีเว้นปีอะไร
เรียกว่า
เราก็อยากจะขอให้พี่ชีวินโชคดีที่บริษัทใหม่ที่เขาจะต้องทำนะครับเพราะว่า
งานเลี้ยงรุ่น
Copy A มันก็ไม่มีที่ให้เขาแล้วแต่ว่ายังไงเขาก็ต้อง เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ทุกคนนะ
ยังไงพวกเราสามคนก็
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ชีวิน
ใช่ครับถ้าไม่มีแบบว่าหิวอะไรอย่างเงี้ยก็มากินบริษัทผมได้เดี๋ยวผมให้แม่บ้านทำให้ได้ครับ อร่อย
ครับก่อนนะครับผมอย่าจมอยู่กับอดีตคุณเสียไปแล้วครับผมเอ๊ะ
ใช่ครับคนเราต้องเดินต่อไปครับแค่บริษัทเดียวนะฮะผลิตใหม่ได้นะครับคุณมีฝีมืออยู่แล้ว พวกผมเชื่อใจคุณ
ครับผม ไปก่อนนะครับผมทุกคน
บ๊ายบายครับผม
อย่าลืมไป Destiny กันนะครับผมคืนนี้ 4 ทุ่มตรงที่ AIS Play ครับผมตอนสุดท้ายของวันศุกร์แล้วครับผม
เปลี่ยนแฮชแท็กด้วยนะครับ
#Y Destiny EP 14นะครับ
yeah เอาให้ขึ้นที่หนึ่งไปเลยครับ
ครับผม เอา ที่หนึ่งใช่ไหมแล้วเราจะทำอะไรกันนะเราจะเต้นแบ็คพิงกันให้ดู
เต้นครับแบ็คพิงครับผม
เต้น Blackpink นะครับ
ครับผมแล้วก็มีเราสามคนแล้วก็พี่ชีครับผมเจอกันครับทุกคนขอบคุณมาก
ใช่ครับ